ยอดมากๆเลยค่ะ ประทับใจมากบรรยากาศเลยอันดับแรกทำให้เรามีพลังมันยิ่งทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมอยากทำมากยิ่งขึ้นนะคะกลุ่มต่างๆบางทีเราไม่เคยได้เล่นเนี้ยวันนี้ได้ไลฟ์สดเป็นแล้วด้วยนะคะ <laughs> ก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ได้ connection ที่ดี แล้วก็ได้รู้จักโค้ช
จากราชบุรีค่ะนี่มาเรียน TikTok Shop อะค่ะ โค้ชสอนดีมากเลยค่ะ ได้การ ผูกตะกร้า การไลฟ์สดเป็นครั้งแรกอะค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะค่ะ มากันเต็มห้องเลยค่ะ
ประทับใจมากครับในคอร์สนี้ครับก็ได้เรียนรู้ ในการเปิดร้านค้า การลงสินค้านะครับ แล้วก็มีสอนถึงการทำโฆษณาด้วยสนุกมากเพื่อนเยอะแยะเลยครับมาเรียนวันนี้ไม่เป็นมาเรียนได้ผมก็ไม่เป็นเลย ผมมาตั้งแต่พื้นฐานเลยไม่เป็นเลย
เรียน TikTok Shop ค่ะ ได้เรียนรู้ เกี่ยวกับ TikTok อย่างเช่น เปิดร้านบน TikTok ทำคลิปวิดีโอ แล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอ
ตัดต่อคลิปแล้วก็ได้เรียนทำ ad โฆษณาด้วยวันนี้
ใช่ค่ะโค้ชสอนดีมากเลยค่ะ
ดีมาก
ใส่ดี
เอาใจใส่ดี
การทำ TikTok ครับ เรียนรู้เกี่ยวกับการติดตั้ง TikTok นะครับโพสต์ยังไงแล้วก็ให้มารู้เรื่องกฎจรรยาบรรณของ TikTok ด้วยครับนี่ดีมากครับ อบอุ่นดีครับ ให้เป็นกันเองดีอย่างดีเลยครับ
รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เราได้ความรู้ใหม่ ๆ และจากที่เราเคยไม่รู้อะไรเลย เราให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความรู้มากขึ้น เราทำให้เรามีความฮึกเหิมมากขึ้นในการแนะนำเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเลยนะคะ มาเรียนคอร์สนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครมาเรียนคอร์สนี้แล้วเนี่ยทุกคน จะได้ความรู้ได้เต็มที่
จะได้มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกพัฒนาตัวเองค่ะ
อายุไม่ใช่ข้อจำกัดนะคะ พี่เอี้ยงนะคะ 74 ค่ะ
ว้าว
พี่ยังเรียนได้ มั่นใจว่าทุกท่านเรียนได้นะคะ มาเลยค่ะ
แนะนำเลยครับนี่ครับ สอนฟรีนะครับ
อยากเรียนก็มาเรียนที่นี่ค่ะ
ไม่ต้องเกี่ยงนะคะว่าเราจะอายุมากอายุน้อยทำได้ทุกวัยค่ะ
มาเรียนได้เลยนะคะ เรียนฟรีนะคะ
เป็นฟรีครับ
เรียนฟรีค่ะ
เรียนฟรีครับ
มาเรียนคอร์สนี้นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าผู้ที่ลงทะเบียนเรียนนะคะแน่นห้องมากๆเลยนะคะ ดูบรรยากาศข้างหลังนะคะ ตอนนี้แบบเต็มทุกที่นั่งเลยนะคะ ใครที่ลงทะเบียนช้านะคะ ก็จะไม่มีสิทธิ์เข้ามาเรียนนั่นเองต้องบอกว่าคอร์สนี้ดีมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ช่องทาง TikTok Shop นะคะ เป็นช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาเรียนนะคะ แล้วก็จะมีทีมโค้ชนะคะที่ให้ความรู้และ ทีมโค้ชที่คอยช่วยเหลือนะคะ บรรยากาศอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองนะคะ สอนแบบจับมือทำจนเป็นจนปังแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้ว